สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meow tells stories สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง วิวาห์บังคับมัดใจหนุ่มเพลย์บอย ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
นาวิน ตรีภักดิ์ ชายหนุ่มรูปงาม ผิวเข้ม สูง 180 วัย 33 ปี ทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลตรีภักดิ์ เจ้าของห้างสรรพสินค้าขายปลีกชื่อดังหลายสาขา เขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง อนาคตไกล เวลาทำงานเขามักจะทุ่มเทเกินร้อย แต่นอกเวลางานเขาชอบใช้ชีวิตอิสระ เป็นหนุ่มเจ้าสำราญ ชอบสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูง แต่ถึงแม้เขาจะชอบท่องราตรี เขามักจะกลับถึงบ้านเวลาเที่ยงคืนเสมอ คุณรัตนาตรีภักดิ์ผู้เป็นมารดากังวลใจและเป็นห่วงลูกชายมาก เธอจึงนำเรื่องไปปรึกษากับคุณดนัยผู้เป็นสามี คุณคะ เราจะปล่อยให้ตวินใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันไม่ดีนะคะ ถึงแม้ตวินไม่เคยทำให้เสียการเสียงาน แต่ฉันกลัวว่าเกิดพลาดพลั้งได้สะใภ้ที่ชอบเที่ยวเหมือนกัน เราคงอกตรมแน่ๆ เอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันรู้มาว่าคุณธาราและคุณอมราเพื่อนสมัยเรียนของคุณยังมีลูกสาวคนสุดท้องอยู่คนหนึ่ง สวย น่ารัก นิสัยดี ขยันทำงาน เราไปพูดจาทาบทามไว้ก่อนดีไหมคะ ผมคิดว่าก็ดีเหมือนกันนะ บ้านเราจะได้ไม่เหงา ผมอยากเห็นหลานๆมาวิ่งเล่นในบ้านเหมือนบ้านคนอื่นเขาบ้าง คุณดนัยว่า งั้นเราเริ่มวันนี้เลยดีไหมคะ เดี๋ยวฉันจะโทรนัดทานข้าวกับคุณธาราและคุณอมราเลยแล้วกัน คุณธาราและคุณอมรา จิราวัฒน์ ทั้งสองท่านเป็นข้าราชการที่เกษียณแล้ว ตอนนี้ใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในไร่อมราเปี่ยมสุข จังหวัดนครนายก ที่ในไร่นอกจากจะปลูกมะยงชิดแล้ว ยังปลูกผลไม้ไว้หลายชนิด มีคนงานดูแลร่วม10คน โดยให้ชญาริน จิราวัฒน์ลูกสาวคนสุดท้องเป็นผู้ดูแล ชญาริน หญิงสาวหน้าตาสวยน่ารัก ผิวสีน้ำผึ้ง อายุ 24 ปี จบปริญญาตรีด้านอาหารและโภชนาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ เธอพัฒนาแปรรูปและต่อยอดผลไม้ต่างๆในไร่ เพื่อส่งออกจำหน่ายในห้างแมคโคร โลตัส เป็นธุรกิจหลักของครอบครัวจิราวัฒน์ ณ ศาลากลางน้ำภายในไร่ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้ว ชยารินให้นุชนาฏซึ่งเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟมะยงชิดลอยแก้วต่อ ทั้งคุณดนัยและคุณรัตนาชอบมากถึงกับเอ่ยปากชม หนูญารินนี่เก่งจริงๆ ทำอาหารก็อร่อย รสชาติถูกปาก ทำมะยงชิดลอยแก้วก็หวานพอดีชื่นใจมากเลยลูก ขอบคุณค่ะคุณป้า ชยารินรู้สึกปลื้มใจ หลังจากนั้นผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องสู่ขอชยารินให้กับนาวิน แต่งงานกันในอีก1 เดือนข้างหน้า โดยกำหนดวันหมั้นเป็นตอนเช้าที่นครนายก และมีงานจัดเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในตอนเย็นที่โรงแรมมิราเคิลกรุงเทพ ทางด้านนาวินชีวิตของเขากำลังไปได้สวย แต่แล้วทุกอย่างก็พลิกผัน เมื่อในตอนบ่ายของวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุด นาวินไม่เคยละเลยการทำหน้าที่เป็นลูกที่ดี อยู่บ้านทานข้าวเป็นเพื่อนพ่อและแม่ในวันหยุดเสมอ และในวันนี้ก็เช่นกัน หลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เขาก็เข้าไปคุยกับพ่อแม่ที่ห้องนั่งเล่น นี่ตวิน แม่กับพ่อได้พูดจาทาบทามหนูชยารินลูกสาวคุณอาดนัยไว้แล้ว จะให้เธอเป็นเจ้าสาวของลูกนะ คุณรัตนาเสียงเข้ม ยิงตรงประเด็น แล้วมัดมือชกนาวินทันที เขาตกตะลึงไม่เชื่อหูตัวเอง ชยารินจิรวัฒน์หญิงสาวที่มีไลฟ์สไตล์เรียบง่ายที่เขาไม่เคยสนใจ เธอแตกต่างจากโลกที่เขาคุ้นเคย ทำไมครับแม่ นาวินถามด้วยความไม่เข้าใจ เรายังไม่คุ้นเคยกันเลยด้วยซ้ำ จะแต่งงานกันได้ยังไง อีกอย่างเขาจะทนผมได้หรือเปล่า ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของผมนะครับ
เขาแย้งขึ้น แต่งแล้วอยู่กันไปลูกจะรักหนูนารินในที่สุด เพราะน้องเป็นคนดี ขยัน หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู ครอบครัวเขากับทางเราก็รู้จักคุ้นเคยกันดี เชื่อแม่นะลูก พ่อกับแม่คิดดีแล้ว คนเป็นแม่อธิบาย
ใช่แล้วลูก พ่อเห็นด้วยอย่างยิ่ง พ่อกับแม่เป็นห่วงอนาคตลูกนะ การมีภรรยาที่ดีจะทำให้ลูกมีความสุข ครอบครัวอบอุ่น ครองรักกันไปจนแก่จนเฒ่า มันคือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนใฝ่หานะลูก คุณดนัยว่า นาวินได้แต่นิ่ง ไม่มีทางเลือก เขาไม่อยากขัดใจพ่อแม่ เขารู้ดีว่าพ่อและแม่รัก เป็นห่วงและหวังดีกับเขามากแค่ไหน การแต่งงานครั้งนี้เป็นการคลุมถุงชน นาวินต้องจำใจแต่งงานกับชญาริน ส่วนชญารินนั้นหญิงสาวยังไม่มีแฟน มีเพียงร้อยเอกกิตติณัฐนายทหารหนุ่มเพื่อนสนิทในสมัยเรียน ที่ไปมาหาสู่เกือบทุกอาทิตย์ เขาแอบชอบชญาริน แต่หญิงสาวคิดกับเขาเป็นเพียงเพื่อนสนิทเท่านั้น 2 วันต่อมาคุณอมราได้โอกาสบอกกับลูกสาวเรื่องงานแต่ง ญาริน คุณลุงดนัยกับคุณป้ารัตนาได้มาสู่ขอลูกให้กับนาวินเมื่อ2 วันที่แล้ว พ่อกับแม่คิดว่าพี่เขาเหมาะสมกับลูกนะ พ่อกับแม่เห็นว่าลูกยังไม่มีใคร อีกอย่างถึงเวลาอันสมควรแล้ว ลูกจะได้มีครอบครัวสักที แต่ว่าแม่คะ เราทั้งคู่ไม่ได้รักกันนะคะ เธอรีบแย้ง แม่น่าจะถามความสมัครใจของลูกก่อนนะคะ ลูกจ๋าพ่อกับแม่ก็แก่แล้ว การได้เห็นลูกๆทุกคนเป็นฝั่งเป็นฝา มีครอบครัวที่อบอุ่น มันเป็นความสุขที่สุดของคนเป็นพ่อและแม่ก่อนจะลาโลกนี้ไป คุณอมราเล่นบทเศร้า เพราะรู้ดีว่าลูกสาวคนเล็กนั้นรักพ่อและแม่มาก เพียงเห็นแม่น้ำตาคลอก็ใจอ่อน แต่งงานอยู่กินกันไปก็จะรักกันไปเองนะลูก คุณธาราบอกกับลูกสาว ก่อนวันงาน1 อาทิตย์ ทั้งสองครอบครัวมีนัดทานข้าวร่วมกันที่ห้องอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่งแถบชานเมือง ทำให้นาวินและชญารินมีโอกาสทำความรู้จักคุ้นเคยกันมากขึ้น ตวิน เมื่อกี้แม่เห็นมีร้านขายขนมอยู่ตรงหัวมุมด้านโน้น พาน้องไปเดินดูขนมเพิ่มสักหน่อยดีไหม คุณรัตนาหันไปบอกกับนาวิน ญารินครับ คุณก็รู้ว่าเราไม่ได้รักกัน แต่เราก็ปฏิเสธผู้ใหญ่ไม่ได้ ผมรักความเป็นอิสระ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว ดังนั้นเราต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนแล้วกัน นาวินพูดขึ้นระหว่างนั่งทานกาแฟและรอพนักงานจัดขนม ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยกับคุณค่ะ ชญารินชักไม่ชอบขี้หน้าผู้ชายคนนี้ขึ้นมาทันที ทำไมถึงหลงตัวเองได้ขนาดนี้นะ หญิงสาวคิด ช่วงก่อนจะถึงงานแต่ง ชญารินได้สอนงานให้กับนุชนาฏเป็นผู้ดูแลงานต่อ เพราะหลังจากแต่งแล้ว ชญารินต้องย้ายเข้าไปอยู่บ้านของนาวินที่กรุงเทพ งานแต่งในช่วงเช้าจัดขึ้นภายในไร่ที่นครนายก มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ่าวสาว นาวินแอบชำเลืองมองใบหน้ารูปไข่ สวมชุดไทยสีเหลืองทองขับกับผิวสีน้ำผึ้ง ผมเกล้าสูง แต่งหน้าเล็กน้อยแต่ว่าสวยสง่า เขายอมรับว่าวันนี้เธอดูสวยมาก ณ ห้องแกรนด์บอลลูนซึ่งเป็นสถานที่จัดเลี้ยงในช่วงเย็น นาวินในชุดสูทสีเข้มใบหน้าหล่อเหลา เขาต้องตะลึงอีกครั้งกับความสวยหวานของชญารินในชุดเจ้าสาวราตรียาวสีชมพูอ่อนยิ่งทำให้เธอดูสวยโดดเด่น ทั้งคู่ต่างทำหน้าที่ของตัวเองจนกระทั่งเสร็จงานและผ่านไปได้ด้วยดี ที่บ้านหรูหลังใหญ่ของตระกูลตรีภักดิ์ คุณอาบน้ำเสร็จแล้วนอนบนเตียงใหญ่ได้เลย เดี๋ยวผมจะนอนที่โซฟาตรงนี้เอง เขาหมายถึงโซฟาเบดขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมหน้าต่างบานสูงซึ่งมองเห็นวิวด้านนอก ห้องนอนของนาวินอยู่คนละฝั่งกับพ่อและแม่ เดี๋ยวฉันนอนที่โซฟาเองค่ะ ญารินเอ่ยแย้ง ไม่เป็นไร วันนี้ดึกแล้วเอาตามนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะหาฉากมากั้นแบ่งโซนให้ คุณจะได้เป็นส่วนตัว ชีวิตคู่ของพวกเขาเริ่มต้นด้วยความอึดอัด นาวินเย็นชา ใส่ใจชญารินน้อยมาก ชญารินเองก็รู้สึกไม่สบายใจ เธอรู้ดีว่านาวินไม่ได้รักเธอ จึงพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด ในทุกเช้าชญารินจะตื่นตีห้าเพื่อมาจัดเตรียมอาหารไว้ให้คุณดนัยและคุณรัตนา รวมทั้งสามีของเธอ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จก็จะเดินไปส่งนาวินเพื่อไปทำงาน ส่วนในช่วงเย็นชายหนุ่มมักจะกลับเวลาสองทุ่มเกือบทุกวัน เขายังคงใช้เวลาช่วงเย็นพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง และทุกวันศุกร์จะกลับเวลาเที่ยงคืนเป็นประจำ ที่ออฟฟิศของบริษัทนาวินได้รับเปรมิกาหรือแพรมเข้ามาเป็นผู้ช่วยด้านการตลาดเพิ่ม เขาต้องการขยายสาขาใหม่ แพรมเป็นคนสวยและมีความมั่นใจในตัวเองสูง หลังจากได้ทำงานร่วมกันเพียง2 อาทิตย์ แพมก็หลงรักนาวิน และหวังจะครอบครองหัวใจของเขาให้ได้ แม้รู้ว่าเขาจะแต่งงานแล้วก็ตาม เธอมักจะขอไปร่วมสังสรรค์ในทุกเย็นวันศุกร์เสมอ และที่นาวินอนุญาตให้ไปด้วย ก็เพราะเขาไม่ได้คิดเกินเลยไปกว่าเพื่อนร่วมงาน เวลาผ่านไป3 เดือน ความสัมพันธ์ของนาวินและชยารินยังไม่พัฒนาไปไหนเลย เธอรู้สึกเหงา ถึงแม้จะมีคุณดนัยและคุณรัตนาที่คอยห่วงใยสอบถามอยู่ตลอดเวลา ในวันศุกร์ต่อมาเธอจึงขออนุญาตท่านทั้งสองกลับไปเยี่ยมบ้าน และเขียนโน้ตบอกนาวินไว้ในห้อง เมื่อเขากลับมาถึงห้องไม่พบกับชยาริน มีเพียงกระดาษโน้ตแผ่นเล็กเขียนไว้ว่าจะกลับนครนายก เขาชักสีหน้าไม่ค่อยพอใจ ทำไมเมื่อเช้าเธอไม่บอกเขาก่อน เขาคิด วันหยุดอาทิตย์นี้นาวินรู้สึกว่าชีวิตเขาดูเงียบเหงา และบ้านดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวา เอ๊ะ หรือว่าฉันเริ่มสนใจเธอเข้าแล้ว เขาแอบคิดในใจ ชยารินกลับถึงบ้านในตอนเย็นของวันอาทิตย์ นาวินรู้สึกดีใจจนออกนอกหน้า กลับมาแล้วเหรอครับ เขาทักเธอก่อน ค่ะ ชยารินเตรียมอาหารเย็นให้ครอบครัวทาน และตามด้วยผลไม้จากไร่ วันหลังถ้าคุณจะกลับนครนายก บอกผมก่อนนะ ผมจะได้ไปด้วย นาวินบอกหญิงสาวเมื่ออยู่ภายในห้องนอน ฝันดีนะครับ เขาชะโงกหน้ามาบอก ชยารินทำหน้างง จะมาไม้ไหนเนี่ย เธอพึมพำเบาๆ วันศุกร์ถัดมามีงานเลี้ยงที่บริษัท นาวินจึงชวนภรรยาสาวไปร่วมงานด้วย วันนี้ที่บริษัทมีงานเลี้ยงใหญ่ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมารับนะครับ เขาอยากพาภรรยาไปโชว์ ได้ค่ะ ชยารินรับปาก ภายในงานเลี้ยงซึ่งจัดที่ลานกว้างของบริษัท ชายหนุ่มพาชยารินไปนั่งที่โต๊ะผู้บริหารและแขกวีไอพี เปมิกาซึ่งอยู่ในชุดสีแดงสดรีบเดินเข้ามาเกาะแขนนาวินโดยไม่แคร์สายตาใคร ชยารินหน้าเจื่อนลงทันที มาแล้วเหรอคะวิน เปมิกาเอ่ยทัก เธอส่งยิ้มเหยียดให้ชยาริน และนั่งเก้าอี้ที่ติดกับชายหนุ่ม พลางชวนคุยราวกับว่าทั้งโต๊ะมีเพียงสองคน ชยารินเริ่มรู้สึกอึดอัดเหมือนเป็นส่วนเกิน จนกระทั่งใกล้เลิกงาน เธอจึงขอให้คนขับรถไปส่งเธอก่อน นาวินจึงเดินไปส่งที่รถ เปมิกาเดินตามมาโอบกอดที่คอเขาแล้วกระซิบชวนไปดื่มกันต่อ เราไปฟังเพลงต่อที่ร้านเดิมนะคะ ชยารินมองภาพนั้นผ่านกระจกรถ ขอบตาร้อนผ่าว รู้สึกชาไปทั้งร่าง เขาไม่ได้รักเราสักหน่อย ทำไมต้องรู้สึกเจ็บด้วยนะ ชยารินคิดน้อยใจ ขณะที่เตรียมตัวจะเข้านอน นาวินก็กลับถึงบ้านพอดี ผมไม่ได้ไปต่อนะ เสร็จงานแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านเลย เขาบอกกับเธอและเริ่มรู้สึกแคร์เธอมากขึ้น นาวินเริ่มปรับเวลากลับบ้านเร็วขึ้น เพื่อให้ทันทานข้าวเย็นพร้อมกัน ในเวลา6 โมง ยกเว้นวันศุกร์ที่จะกลับ4 ทุ่ม เป็นเวลาร่วม2 เดือนแล้ว ทำให้คุณรัตนายิ้มอย่างพอใจ เขามีเวลาพูดคุยกับชยาริน พาเธอออกไปช้อปปิ้งและหาของอร่อยๆทานตามจุดเช็คอินดังๆ ชยารินเริ่มปรับตัวเข้ากับนาวินได้แล้ว เปรมิการู้ว่านาวินเปลี่ยนไป เธอจึงคิดวางแผนชั่วร้าย โดยโทรศัพท์ขอนัดพบชยารินเพื่อคุยเรื่องสำคัญ คุณยารินคะ ฉันมีเรื่องปรึกษาค่ะ เธอเริ่มตีสีหน้าเศร้า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นคะ คือว่านาวินกับแพมเราพลาดมีความสัมพันธ์กันค่ะ วันนั้นเราดื่มมากไป เลยขาดสติ ตอนนี้แพมท้องค่ะ เปรมิกาบีบน้ำตา ชยารินรู้สึกเจ็บที่อกซ้าย เหมือนมีเข็มพันเล่มกำลังทิ่มแทงที่หัวใจ คุณแพมจะให้ฉันช่วยยังไงคะ ตอนนี้นาวินเขาเกรงใจคุณมาก ขอแค่คุณเดินออกไปจากชีวิตเขา คิดเสียว่าเห็นกับเด็กในท้องนะคะ ชยารินกลับถึงบ้านด้วยร่างที่ไร้วิญญาณ เดินขึ้นไปที่ห้องนอน เธอมองไปยังเตียงของนาวิน พลันน้ำตาก็ไหลอาบแก้ม เธอเพิ่งเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับเขา แต่มันคงไม่มีประโยชน์อีกแล้ว เธอเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เพื่อขอกลับไปตั้งหลักที่บ้านไร่อมราเปี่ยมสุข คุณพ่อคุณแม่ครับ ยารินได้บอกไหมครับว่าจะไปไหน นาวินถามขึ้น เมื่อขึ้นไปบนห้องแล้วไม่พบกับชยาริน อ๋อ ดูเหมือนว่าจะกลับนครนายกนะ ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีปัญหาอะไรกันเหรอลูก คุณรัตนาถามลูกชาย ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรไปถามเองครับ นาวินโทรไปหาภรรยา แต่ไม่มีการตอบรับจากปลายสาย ยิ่งทำให้เขาเริ่มหงุดหงิด ชญารินนั่งเหม่อลอยอยู่ที่ศาลากลางน้ำภายในไร่ เธอกำลังคิดหาคำพูดจะบอกกับพ่อและแม่ว่าเธอต้องการหย่ากับนาวิน นั่งเหม่อลอยคิดถึงใครครับ เสียงผู้กองกิตติณัฐทักขึ้น นั่งคิดอะไรเพลินๆค่ะ ว่าแต่ลมอะไรพัดมาคะ อ๋อ พอดีผมไปเจอคุณนุชนาฏ เธอบอกว่ารินกลับมาพักผ่อนที่บ้าน กำลังคิดถึงอยู่พอดี วันนี้ผมขออาสาเป็นคนงานหนึ่งวันนะครับ ได้เลยค่ะ วันนี้มีงานคว้านมะยงชิด เดี๋ยวนัทเป็นมือปอกก็แล้วกันนะคะ ผู้กองอยู่ช่วยจนงานเสร็จเรียบร้อย เขาสังเกตเห็นว่าชญารินมีแววตาเศร้าสร้อย และกลับมาบ้านเพียงลำพัง ก็รู้ว่าหญิงสาวไม่ค่อยมีความสุขนัก ค่าแรงของผมวันนี้ขอเปลี่ยนเป็นไปทานข้าวเย็นด้วยกันพรุ่งนี้นะครับ เขายิ้มกว้างเพื่อให้เธอผ่อนคลาย 5 โมงเย็นของวันถัดมา ผู้กองขับรถมารับชญารินไปนั่งที่ห้องอาหารบรรยากาศริมน้ำแห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังรอจะสั่งอาหาร นาวินก็เดินเข้ามาพอดี เขาจับมือหญิงสาวให้ลุกจากที่นั่ง ไปกับผมเดี๋ยวนี้ เขาออกคำสั่ง คุณมาได้ยังไงคะเนี่ย ชญารินตกใจเมื่อเห็นเขา หวัดดีครับคุณนาวิน เชิญนั่งด้วยกันก่อนครับ ผู้กองทักทาย ขอบคุณ ไม่ดีกว่า ผมจะพาภรรยากลับบ้าน เขาตอบเสียงห้วน พร้อมกับจูงมือเธอไปที่รถ ผมโทรหาคุณก็ไม่รับสาย คนที่บ้านคุณบอกว่าคุณออกมาทานข้าวกับผู้กอง เขาต่อว่าเธอ คุณมาก็ดีแล้ว ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วย ครับ เราจะไปหย่ากันวันไหนคะ ชญารินพูดเข้าเรื่องทันที ว่าไงนะ ทำไม เกิดอะไรขึ้น ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า เสียงดังรัว ก็คุณแพมเธอบอกว่าเธอท้องกับคุณ ต้องการให้คุณรับผิดชอบ หญิงสาวเสียงสะอื้น ชายหนุ่มตกใจกับคำตอบ เขารีบจอดรถที่ปั๊มเพื่อชี้แจงเหตุผล คุณเอาอะไรมาพูด ผมไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับคุณแพมเลยนะครับ เขาเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานเท่านั้น เขาตอบอย่างมั่นใจ พรุ่งนี้คุณไปกับผม เดี๋ยวผมจะเคลียร์เรื่องนี้เอง ว่าแล้วก็ขับรถกลับบ้านที่กรุงเทพทันที ภายในห้องนอน ชญารินกำลังยืนใจลอยมองออกไปนอกหน้าต่าง นาวินเดินเข้ามาสวมกอดร่างบางจากด้านหลัง จมูกโด่งสูดดมกลิ่นหอมจากภรรยา ไล่จากคอระหงจนถึงแก้มนวลชมพู ชญารินเบี่ยงตัวหลบ เขากลับพลิกร่างงามนั้นเข้ามาแนบแผ่นอกกว้าง พร้อมกับแนบริมฝีปากหนาลงบนปากบางนุ่ม แล้วมอบจูบที่ดูดดื่มเต็มไปด้วยความรัก จนทำให้ร่างบางเกือบทรงตัวไม่อยู่ แต่เรายังไม่ได้เคลียร์เรื่องนั้นกันเลยนะคะ หญิงสาวเสียงตะกุกตะกัก ไม่ต้องกังวลแล้วที่รัก ต่อไปนี้เราจะนอนเตียงเดียวกันนะครับ เขากระซิบที่ข้างหู แล้วแขนแข็งแรงก็ช้อนร่างบางไปวางบนเตียงนุ่ม ตามด้วยร่างของคนตัวโต เขาสัมผัสรักกับเธออย่างนุ่มนวล ไหวหวาม ชญารินเองก็ตอบรับความรักนั้นอย่างเต็มใจและมีความสุขไปพร้อมกัน ในตอนบ่ายของวันถัดมา นาวินพาภรรยาสาวไปที่บริษัท เขาให้เลขาโทรเรียกเปรมิกามาพบที่ห้องทำงาน ผมขอบอกคุณต่อหน้าภรรยาของผมตรงนี้เลยนะ ว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณ เรื่องที่คุณแต่งขึ้นมันเลวร้ายมาก คุณทำงานโปรเจกต์ที่ค้างอยู่นี้ให้เสร็จ แล้วเขียนใบลาออกได้เลย เสียงนั้นดังและชัดเจน เปรมิกาหน้าเจื่อนลงทันที วันนี้ผมจะกลับบ้านพร้อมคุณตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวเราแวะซื้อของอร่อยๆไปทานกันที่บ้าน เขาบอกกับภรรยา เมื่อกลับถึงบ้าน นาวินก็รีบจูงมือภรรยาคนสวยขึ้นไปในห้อง โอบกอดร่างบางแล้วพูดด้วยสายตาวิบวับ ตอนนี้ผมขอกินคุณให้อิ่มก่อน แล้วค่อยลงไปทานข้าวนะครับ เวลาผ่านไป1 ปี ชญารินได้ให้กำเนิดลูกแฝดชายหญิง หน้าตาน่ารัก สมใจคนเป็นคุณปู่และคุณย่าที่ออกอาการเห่อและติดหลานแฝดมาก ช่วยกันเลี้ยงอย่างไม่กลัวเหน็ดเหนื่อย นาวินเองก็สิ้นลายของหนุ่มเพลย์บอย กลายเป็นคุณพ่อไมโครเวฟ อบอุ่นติดบ้านตามติดภรรยาทุกเย็น บ้านหลังใหญ่ไม่เหงาอีกต่อไป ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ และมีความสุข จบบริบูรณ์เจ้าค่ะ